สวัสดีเพื่อนนักตกปลาทุกท่านครับ พบกับน้าเปียกทางช่อง YouTube น้าเปียก Channel นะครับ วันนี้มีนานาถามมานะครับว่ารอกการูด้าและ Emeraldas เบอร์ สองพันห้า นะครับ ต่างกันอย่างไรนะครับ น้าจะเอามาเทียบให้ดูสเปคนะครับสำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ เรามาดูสเปครอกกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยนะครับ เรามาดูรอกการูด้า สองพันห้า นะครับ แล้วก็ Emeraldas สองพันห้า เอส นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะเห็นด้วยว่านะครับ อัตราทดรอบนะครับต่างกันนะครับ การูด้าเบอร์ สองพันห้า เนี่ยรอบจะอยู่ที่ หกจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับ ส่วน Emeraldas ในตัวนี้นะครับ ห้าจุดหก ต่อหนึ่งนะครับ น้ำหนักรอบของการูด้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ครับ Emeraldas อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กรัม ตัวนี้หนักกว่านะครับ น้ำหนักเบรกนะครับ สิบ กิโลเท่ากันนะครับ อัตราการกว้านสายแน่นอนว่ารอบจัดกว่าต้องได้สายเยอะกว่านะครับ การูด้าหมุนหนึ่งรอบได้ที่ แปดสิบเจ็ด เซนนะครับ ส่วน Emeraldas หมุนหนึ่งรอบได้ เจ็ดสิบเก้า เซน ลูกปืนต่างกัน หนึ่ง ตลับครับ Emeraldas ได้มากกว่านะครับ การูด้าได้ หก นะครับ อัตราการบรรจุสายตามนี้เลยครับ เปรียบเทียบนะครับ ในขณะที่การูด้าบอกว่า หก ปอนด์นะ ได้อยู่ที่ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะ แต่ Emeraldas แจ้งไปที่ สี่ ปอนด์นะครับ ถ้าใส่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ตัวนี้ Emeraldas นะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบดูนะครับ ขนาดขนาด หก ปอนด์กับ สี่ ปอนด์นะครับ ตัวนี้ สี่ ปอนด์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ตัวนี้ ตัวนี้ หก ปอนด์นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ตัวนี้ สี่ ปอนด์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ก็แสดงว่านะครับ ตัวการูด้านะครับ บรรจุสายได้มากกว่า Emeraldas แน่นอนนะครับ เพราะว่าสายใหญ่จุได้ตั้งห้าใหญ่กว่าจุได้หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เท่ากับสาย สี่ ปอนด์นะครับ แสดงว่า spool การูด้าบรรจุได้เยอะกว่านะครับ อ่า เราไปดูรูปตัวรอกกันนะครับ ครับ นี่คือรอกนะครับ การูด้าเบอร์ สองพันห้า ตัวนี้ อ่า Emeraldas เบอร์ สองพันห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ลักษณะของตัวรอกนะครับ นานาก็เปรียบเทียบดูนะครับ ทางด้านสีสันแล้วก็ งานนะครับ ก็ body อะไรนะ ใกล้เคียงนะครับ แต่ Emeraldas นี้จะออกไปทาง knob ใหญ่กว่านะครับ ตัวนี้ knob แบนนะครับ เล็กกว่านะครับ แล้วก็รูปทรงนะครับของ Emeraldas นี้จะ จะดูบึกบึนกว่านะครับ ทรงจะ ดูแบบว่า หนากว่านะครับ ซึ่ง เดี๋ยวออกนิดนึงนะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เบอร์ สองพันห้า นะครับ knob ก็ใหญ่กว่านะครับ แต่ว่า ในเรื่องของหูนะครับ หูกว้านสายก็ เหมือนกันนะครับ ก็ สีสันนะครับ ใครจะชอบตัวไหนแล้วก็ Detail ของตัวรอกนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ คงจะหายสงสัยแล้วนะครับว่ารอกสองตัวนี้ต่างกันอย่างไรนะครับ ใครชอบตัวไหนนะครับ มีงบนะในกระเป๋าเท่าไหร่ก็จัดตามงบตามชอบเลยแล้วกันนะครับ บางคนก็ ชอบการูด้าบางคนก็ชอบ Emeraldas นะครับ ก็โอเคครับ วันนี้นะมารีวิวข้อสงสัยให้กันนะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าอยากเล่นตัวไหนก็เอาตามที่เราชอบเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับนะขอจบการรีวิวนะครับของรอกการูด้าแล้วก็ Emeraldas นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ